สวัสดีครับ วันนี้นะผมก็จะพามาชมเป็น Fortuner สองจุดสี่ Leader G นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้นะครับผม แต่งเป็นสไตล์ GR Sport รอบคันเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับ นานๆทีนะครับจะเห็นสีบรอนซ์เงินแต่งเต็มขนาดนี้นะฮะ นี่ ส่วนคันนี้นะครับ อัปเกรดอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวผมพามาชมทีละจุดเลยนะฮะ เริ่มที่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าก้างปลานะครับผม พร้อมกับชุดกรอบไฟตัดหมอก GR Sport ช่องลม GR Sport แล้วก็ลิ้นหน้า GR นะฮะ ก็เป็นแบบ full set แบบจัดเต็มไปเลยนะครับครับผม นี่ตัวโลโก้ Fortuner สีดำเงา ติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวโลโก้แก้วด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะ ส่วนด้านข้างนะครับผมก็ทำเป็นคิ้วนะครับ ซุ้มล้อสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ให้รถด้วยดู clean มากขึ้นนะครับผมเห็นไหมมือจับเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับนี่ให้ครบเลยคันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นล้อเดิมของตัว GR Sport นะครับ เป็นสีรมดำแบบนี้นะครับ ก็มีการทำดิสเบรกนะครับ ผมให้เป็นสีแดงแบบนี้ด้วยนะฮะสวยๆเลยนะครับคันนี้ หลังคานะครับ เลือกเป็นแบบพ่นนะครับ หลังคาดำแล้วก็ติดฟิล์มเรียบร้อยคันนี้ก็มีติดฟิล์มติดกันสาดนะครับ ผมก็กรอบรองกันรอยเป็นแบบโครเมียมนะครับคันนี้เห็นไหมก็ทำให้มันคืนกับตัวรถนะครับ มีคิ้วโครเมียมรอบคันนะครับ เปลี่ยนให้ครบเซตนะครับ เดิมๆจะเป็นสีดำด้านนะครับสำหรับรุ่น G เนาะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมก็เป็นชุดแต่ง GR Sport แบบ full set นะครับ ก็มีตัวอ่าสปอยเลอร์ two-tone นะครับ สไตล์ GR Sport แบบนี้เลย พร้อมกับมีคาดเอวนะครับที่เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับคันนี้ นี้จะเป็นตัวโลโก้แก้วด้านหลังนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นชุดโลโก้ GR Sport ติดตั้งให้ครบเซตนะฮะคันนี้มีสครับเพจกันรอยอ่าก็ด้านหลังเอ่อด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นชุด diffuser สไตล์ GR Sport นะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเงินแบบแบบนี้เลยนะฮะนะสวยๆเลยนะครับคันนี้ ติดตั้งให้แบบครบเซตนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาชมรอบคันอีกทีหนึ่งครับนานๆนานๆนะครับจะเห็นสีบรอนซ์เงินแต่งเต็มนะครับ ผมก็พาชมรอบคันหน่อยแล้วกันนี่เลยครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เป็นตัว Leader G นะครับ สีบรอนซ์เงินแล้วแต่งสไตล์ GR Sport แบบนี้นะครับ เราจัดโปรดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่ แสนห้าหมื่น บาทนะครับผมก็ จัดเต็มนะครับให้แบบนี้เลยเป็นชุดแต่ง GR Sport รอบคันครับ ชุดแต่งทุกอย่างครับที่ผมแจ้งไปนะครับ เราเน้นเบิกของแท้ให้ลูกค้านะครับผมก็จัดเต็มให้แบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ ทักแชทมาสอบถามเซลล์นัทได้นะครับ แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง หก หก เก้า เก้า สาม นะครับเซลล์นัทก็ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ